สวัสดีค่ะจะมารีวิวสกุชชี่ อันแรกเป็นสกุชชี่หน้ายิ้ม ยิ้มสมาย ค่ะ อันต่อไปอันที่สอง รูปโกรธ โกรธโกรธมากๆเลย เนี่ยค่ะยิ้ม เนี่ยค่ะรูปแรก อันที่สอง อันนี้ค่ะ รูปแลบลิ้น แลบลิ้น
นะ น้องไอใส่นี่นะ
อันที่สามคิตตี้มาการอง คิตตี้มาการองสีฟ้านะคะอันนี้ คิตตี้มาการองสีฟ้า ต่อไปอันที่นี้คิตตี้มาการองเหมือนกันค่ะเป็นสีชมพู เนี่ยค่ะคิตตี้มาการองสีชมพู ค่ะอันต่อไป คิตตี้มาการองสีส้ม เนี่ยค่ะ ต่อไป แมวค่ะสีชมพู น่ารักมาก เราชอบมากเลยอันเนี้ย เนี่ย ต่อไป แมวเหมือนกันค่ะเป็นสีเขียว เนี่ยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นแมวเหมือนกันแมวมี3อันเป็นสีส้ม สีส้มออกน้ำตาลค่ะ นะคะ ต่อไป เป็นเต่า เต่าน่ารักมากเลยเต่าสีชมพูนะคะอันนี้ เต่า ต่อไปเป็นเต่าสีเขียวเต่าก็มีทั้งหมด3ตัวเหมือนกันค่ะ เต่าสีเขียวค่ะ ต่อไป เต่าสีฟ้า เนี่ยค่ะ นิ่มทุกอันไม่มีไหนไม่นิ่ม ซื้อจากสำเพ็ง ต่อไปก็เป็นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้แต่เราเรียกว่าแซนด์วิชละกัน เนี่ย ต่อไปเป็น นี่ค่ะแพนด้าบัน นี่ เราใส่ถุงรวมกัน นี่อันแรกอันนี้ตัวผู้หญิงน่ารักมากเลย นิ่มหมดทุกอัน อันเนี้ยตัวเนี้ยเพื่อนเราให้ น่ารักไหม น่ารักเนาะ ต่อไปเลย ต่อไปเป็น ไอติมยักษ์ นี่ไอติม นิ่มมากเลยนี่นี่นิ่ม ไอติมยักษ์นี่นิ่มมากเลย ดูแล้วนิ่มมากเลยอ่ะ เราชอบมาก นิ่มมาก อาจจะมีเสียงนกรบกวนหน่อยนะ เพราะปู่เราชอบเลี้ยง ไอติม ต่อไปเป็น Hello Kitty Donut เนี่ยเราชอบมากเลยสีฟ้า สีโปรดเรา เนี่ย สีฟ้าสีโปรดเรา มีแพ็กเกจด้วย นี่ มันมีแค่นิดเดียวเอง เนี่ย แรนโบว์อ่ะ เนี่ย ไม่มีเยอะเลย อ่ะ ค่ะ อันต่อไป อังปังแมน นี่ค่ะ อังปังแมน สกุชชี่อังปังแมน น่ารักเนาะ เนี่ยไซส์ประมาณเท่ามือเรา ใหญ่ประมาณมือเราเลย เนี่ยดูใหญ่เท่ามือเรา เนี่ยค่ะ เราเป็นคนเลือดเยอะ เนี่ยค่ะ ต่อไป ขนมปัง แล้วก็โดนัท โดนัทตอนแรกเรามี3อัน แต่เราให้น้าเราไป น้าเราขอ เป็นอังปังแมนจิ๋ว อังปังแมนจิ๋ว นี่อังปังแมนจิ๋ว แล้วก็แผ่นขนมปัง อันใหญ่สุดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่หมดทุกอัน แล้วก็ขายเป็นแพ็คก็ได้นะ ใครอยากซื้อก็ลงสมัครบลูทูธเอานะคะ ลงสมัครได้ ลองสมัครรับข้อมูลดู เนี่ยค่ะ ต่อไปหมี สองอัน หมีน่ารักมาก อันนี้รูปยิ้ม อันนี้รูปแลบลิ้น น่ารักมาก เราชอบมากเลย เนี่ยค่ะ ต่อไปก็เป็น ชูครีม เนี่ยค่ะ ชูครีมของเรานี่นิ่มมากเลยอ่ะ เราจับนะ เราอยากได้สีม่วงมากเลย แต่เสียดายเราไปโดนมือเนี่ย โดนมือของเล่นเนี่ย เป็นรูเลย เนี่ยเราชอบมาก นิ่มมาก มีกลิ่นด้วย แต่ดมมากไม่ดีนะคะ มันจะทำให้เราเวียนหัวและอาเจียนออกมาได้ เนี่ยค่ะ ต่อไป แก้มแดง แก้มแดง แก้มแดงมี3อันนะคะ ต่อไปยำโลคิตตี้ยำโลคิตตี้มี2อัน ขายเหมือนกันค่ะ ใครอยากได้ก็ลองมาสมัครดูนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปเป็นแซนด์วิชค่ะ แซนด์วิช มีหลายหลากลายเลย น่ารักมาก เนี่ยเราซื้อมามันมี6อันแต่เราขายให้ไปอันนึง ทั้งหมดเนี่ยที่เราไปซื้อมา6อันรู้ป่ะกี่บาท120 บาทแพงมากจากสำเพ็งนะ เนาะต่อไปเป็นซูชิ ซูชิน่ารักมากเลย ซูชิ ต่อไปบัฟเฟิลบัฟเฟิลมี2อัน นี่ อันนี้ อันนี้1อันนี้2ลายไม่เหมือนกันนะ ต่อไปก็เป็นอังปังแมนจิ๋ว อังปังแมนจิ๋วมี2อัน อังปังแมนจิ๋วมี2อัน อาจจะมองไม่เห็นนะ